สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องชีวิตประจำวันของเราทุกคนนะคะ ที่ยังไงก็จะต้องเจอกันอยู่แล้วคือเรื่องของการแปรงฟัน แต่วันนี้สิ่งที่ดิฉันจะพูดนะคะ ก็คือเรื่องของการแปรงฟันแห้ง เคยได้ยินไหมคะ ถ้าไม่เคยได้ยินคงต้องติดตามกันแล้วล่ะค่ะ เราทุกคนก็แปรงฟันกันมาหลายสิบปีแล้ว ถูกไหมคะ แต่ว่าสิ่งใหม่ๆก็ได้เกิดขึ้นแล้วคือเรื่องของการแปรงฟันโดยที่ เรียกกันว่าแปรงฟันแห้ง ดิฉันเองเพิ่งไปพบข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับเรื่องแปรงฟันแห้งนะคะ โดยอ้างอิงจากข้อมูลของทางด้านทันตกรรมของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ซึ่งหลังจากที่อ่านแล้วก็คิดว่า น่าที่จะนำมาฝากเพื่อนๆของเราด้วย ดังนั้นวันนี้ค่ะ ก็เลยถือโอกาสได้มานำเสนอกัน เกี่ยวกับเรื่องของการแปรงฟันนะคะ บ่อยครั้งที่เราได้พบว่าเวลาที่เราบีบยาสีฟันเนี่ยค่ะลงไปบนแปรงเนี่ย จะด้วยเป็นเพราะว่าการโฆษณาประชาสัมพันธ์หรือยังไงก็ไม่ทราบนะคะ แต่แน่ๆก็คือเราเสพสื่อ กันมานานแสนนานว่า เวลาที่เราจะแปรงฟันเนี่ยเราก็จะบีบยาสีฟันเนี่ยจนเต็มแปรง ในความเป็นจริงแล้วไม่ต้องบีบยาสีฟันมากมายขนาดนั้นนะคะ เพียงแค่ นิดเดียวก็พอแล้ว แต่ว่าเนื่องจากว่าเราเนี่ย เสพสื่อกันมาก แล้วก็เวลาที่มีการโฆษณา เกี่ยวกับการจำหน่ายยาสีฟันนะคะเขาก็มักที่จะบีบให้เห็นว่า บีบเต็มแปรงเลย มันก็เลยเป็นค่านิยมเป็นความเข้าใจว่าการใช้ยาสีฟันเนี่ยจำเป็นจะต้องบีบในปริมาณที่มาก นั่นก็คือส่วนหนึ่งของการแปรงฟันแห้ง ข้อดีของการแปรงฟันแห้งก็คือมันจะทำให้ ยาสีฟันนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งยาสีฟันที่เราเลือกใช้เนี่ยค่ะ วัตถุประสงค์คือต้องการที่จะป้องกันฟันผุ ทีนี้พอเรามาแปรงเนี่ยค่ะ แล้วเราบ้วนน้ำหลายๆครั้งเนี่ย มันก็จะทำให้ฟลูออไรด์เนี่ยเจือจางแล้วก็หมดไป ดังนั้นคุณภาพหรือคุณสมบัติที่เราพึงประสงค์ก็คือเราต้องการที่จะให้ช่วยลดปัญหาเรื่องของฟันผุ มันก็ลดลงไปด้วย สำหรับวิธีการในการแปรงฟันแห้งนะคะ ง่ายๆ เริ่มต้นเลยนะคะ หนึ่งก็คือเราจะบ้วนปากล้างเอาเศษอาหารล้างอะไรเสร็จให้ออกมาก่อน เสร็จแล้วเราก็นำแปรงสีฟันของเรานะคะ จุ่มน้ำหนึ่งครั้งหรือล้างน้ำหนึ่งครั้งนี่แหละค่ะ แล้วก็สะบัดให้แห้งบีบยาสีฟันถ้าเป็นฟลูออไรด์ด้วยนะคะ ก็จะดี ก็บีบลงไปในปริมาณที่ไม่จำเป็นจะต้องมากนะคะไม่ต้องเต็มแปรงเหมือนกับที่มีในโฆษณาในทีวีนะคะ เอาเพียงแค่นิดหน่อย หรือบางยี่ห้ออาจจะบอกว่าแค่เม็ดถั่วเขียวอะไรก็ตามนั้นเลย ก็มาแปรงปกตินี่แหละค่ะ จะแปรงตามที่ ทางด้าน ทันตกรรมเขาแนะนำมานะคะก็คือแปรงลงแปรงลงอะไรก็แล้วแต่ตรงนั้นก็แปรงไป บ้วน ทิ้งไป1ครั้งแต่ถ้าเผื่อว่าแปรงที่เรานำมาใช้เนี่ยค่ะและเราล้างเนี่ยแล้วเราสะบัดน้ำแห้งแล้วเนี่ยก็จะมีฟองที่อยู่ในปากเนี่ยไม่มากจนเกินไปนัก ดังนั้นเพียงแค่เราบ้วนพาน้ำที่ได้จากการแปรงฟันเนี่ยค่ะเราบ้วนทิ้งไป1ครั้งแค่นั้นก็เป็นอันว่าจบ แล้วเราก็จะต้องเว้นหรือไม่ดื่มน้ำหรือว่าไม่ทานอาหารขบเคี้ยวหรือไม่ทานอาหารหลังจากที่เราแปรงฟันแห้งนี้เนี่ยอย่างน้อยคือครึ่งชั่วโมง เพื่อที่จะช่วยให้ฟลูออไรด์นะซึ่งเขาจะมีประสิทธิภาพในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกเนี่ยค่ะสามารถที่จะเข้าไปเคลือบผิวของฟันก็ช่วยทำให้ปัญหาในเรื่องของการฟันผุเนี่ยค่ะลดน้อยลง ดังนั้นถ้าเผื่อว่าเราแปรงฟันเสร็จนะคะแล้วเราไปบ้วนน้ำอีกบางคนแบบโอ้โหบ้วนแรงมากกุกกักกุกกักหลายๆครั้งบ้วนน้ำหลายครั้งไม่งั้นไม่สะอาดอันนี้เป็นความเชื่อ แบบเดิม ปัจจุบันนี้อย่างก็เปลี่ยนแปลงไปการแปรงฟันก็ลองมาเปลี่ยนกันดูนะคะเพราะว่าด้วยเหตุและผลของทาง ทันตแพทย์นะคะที่แนะนำมาแบบนี้เนี่ยดิฉันคิดว่ามันมีประโยชน์จริงๆเราก็ได้มีโอกาสที่ได้รับรู้ข่าวสารเกี่ยวกับสุขภาพฟันใหม่ๆกัน ลองนำไปใช้ดูนะคะแล้วก็ได้ผลยังไงอย่าลืมมาแชร์ใต้คลิปนี้ให้ฟังกันนิดนึงนะคะมาเล่าสู่กันฟังนิดนึงว่าแปรงแล้วรู้สึกเป็นอย่างไรแล้วหลังจากแปรงไปแล้วประมาณ1เดือนคุณมีความรู้สึกว่าปัญหาเรื่องของฟันผุเนี่ย ดีขึ้นไหมเพราะว่าการที่เราแปรงฟันแห้งอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะช่วยให้ฟลูออไรด์ที่อยู่ในยาสีฟันเนี่ยค่ะเขาสามารถที่จะ ทำหน้าที่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ แล้วถ้าคิดว่าเรื่องเล่าในวันนี้ถูกใจใช่เลยอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามปุ่มติดตามเนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของดิฉันนี่กดเข้าไปเนี่ยนะคะแล้วก็จะ คุณก็จะได้รับข่าวสาร ใหม่ๆหรือว่าคลิปใหม่ๆทุกครั้งที่ดิฉันลง แล้วก็ถ้าเผื่อว่าคุณกดไปตรงชื่อ Health and Spa Guru นะคะมันก็จะเข้าไปในช่อง playlist ซึ่งคุณสามารถที่จะเลือกคลิปต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพหรือสปาก็ตามสามารถที่จะเลือกได้ตอนนี้ดิฉันทำคลิปมาทั้งหมดเนี่ย เกือบ300คลิปแล้วนะคะลองเข้าไปดูกันว่ามีคลิปสุขภาพดีๆอะไรที่คุณควรที่จะรับรู้หรือว่าควรที่จะได้ประโยชน์จากคลิปต่างๆเหล่านั้นหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคลิปในวันนี้ก็น่าที่จะเป็นประโยชน์กันแล้วพบกันในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ